มาเด้อบัดนี้พี่น้อง มาสับหน่อไม้ มาเอาหน่อไม้นำยายธรไปกินเนี่ยค่ะ หน่อไม้ไผ่เลี้ยงมีแต่หน่อมุกๆ หน่อยาวๆ บ่อยากเลี้ยงลำมันไว้หลาย โอ้ ดีเด้พี่น้อง หน่อไม้ไผ่เลี้ยงนี่บ่ต้องหาละมีหลายกอ มีสองกอก็พอกิน มีกอเดียวก็พอสำหรับครอบครัวหนึ่งคนเด้อ มันออกดียามฝนน่ะ กินนำก็บ่ทันพี่น้อง เบิ่งแหน่ มีแต่หน่อยาวๆ หน่อมุกๆ พี่น้องเบิ่งแหน่ ขนาดว่าอันกินอยู่เรื่อยเด้ ว่าปานนั้นมันยังกอใหญ่เสยอยู่พี่น้องนี่นะ มีสองกอพอ มื้อนี้นะ อันยายธรก็สิเลือกเอาแต่หน่อยาวๆ หน่อบ่ทัน อันนี้ก็เสียดายให้มันยาวขึ้นอีกจักหน่อยสะดอกพี่น้องคะนี่นะ แซ่บแท้เด้อหน่อไม้ไผ่เลี้ยงนี่พี่น้อง มันอ่อน มันอ่อนดี ยายธรไปต้มมันก็จืดไว บ่ว่าสิต้มแล้วก็มาซุปแล้วก็มาแกงแล้วก็เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มก็ได้กินไวพี่น้องคะ เบิ่งนี่ มีแต่หน่อมุกๆ มิกๆ เลยนี่ ยายธรสิบ่ต้มดอกค่ะพี่น้อง คลิปนี้นะ ยายธรสิเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เพราะยายธรลาวมักกินหน่อไม้ส้มใหม่ๆ จังซี่เนาะ อ่อนๆ อัวรัวแม่นบ่ อ่อนๆ นัวๆ ส้มๆ ซุปแซ่บคือหยังนี่เด้พี่น้องพี้นะ โอ้ เห็นบ่ ได้มาบักหลายเติบสองกอ เหลืออีกบักหลายหนึ่งเด้พี่น้องนี่นะ จะไปทำหน่อไม้ดองพุ้นน่ะ ยายว่าอันเอาออกให้เบิดโลดสู อย่าจ่งไว้หลายหลายกอ มันสิใหญ่ มันสิเหี่ยว ภาษาอีสานเนี่ย ถ้ามันสูงขึ้นหลายๆ เพิ่นเอิ้นมันเหี่ยวพี่น้อง มันสูง หันซั่นมีเนาะ คันสั้นกว่านี้ก็เสียดายกิน จั่งซี้มันพอดี เอาอยู่เด้ ยายธรว่ามักยาวๆ จั่งซี้ล่ะ ยายธรบ่มักหน่อสั้นๆ โอโตเอแตะเด้ มันได้กินน้อย พี่น้องเนี่ย แล้วก็ได้มาพุ้นน่ะ โอ้ย จุดเต็มคุพี่น้องคะนี่นะ ไปบัดนี้ยายธรก็สิไปพุ้นแล้ว ไปปอก ปอกไว้เดิ่นนี่ ลัดคอห้อมบางนี้ กะว่างัวมันขึ้นมาพ้อ อันกาบที่เฮาลอกออก มันก็มาเก็บกินเด้อพี่น้องนี่นะ โอ้ อยู่เดิ่นบ่อึดบ่อยากนี่ เห็นบ่ ซัวๆ แบบนี้เลยปอกง่าย เบิ่งเนี่ยพี่น้อง โอ้ย อ่อนดีคือหยังนี่เด้เนี่ย ในกรุงเทพฯบ่มีแล้วเนาะ มีแต่ซื้ออย่างเดียวเลย ใน กทม. ก็ได้ อยู่บ้านเฮาพี่น้อง ว่าแต่ดูเน็บก็ได้กินเด้ มันไม่ได้ซื้อทุกอย่าง บางอย่างมันก็ได้เก็บ เพราะว่าผักกระถินยามนี้เนาะพี่น้อง ผักกระถอก ผักกระถินอยู่นำฮั้วนำฮาว ผักตำนินเว้ย ผักตำลึงมื้อนั้นเห็นบ่ พุ้นน่ะ คันแม่นครัวบ่ใหญ่ ยายธรก็ครัวบ่ใหญ่ เบิ่งแหน่พี่น้อง มุกมาก <laughs> มุกมากขาวจั๊วะ วิธีปอกก็บ่ยากดอก ยายธรลาวก็เลาะข้างนั้น เอามีดถากลงข้างนั้นข้างนี้ แล้วก็คั่วออกโลด เห็นบ่นี่ ตะกี้ว่าซั่นลอกกัวๆ เฮ็ดแบบนี้ง่ายพี่น้อง สูตรหน่อไม้ส้มยายธรเฮ็ดจั่งใด เป็นคนไม่ค่อยเซียนหรอกพี่น้อง เฮ็ดแนวกินแนวอยากจั่งซี้ เขาบ่ค่อยเซียนปานใดดอก แต่ว่าก็เฮ็ดได้ ให้เฮ็ดก็เฮ็ดได้ เพราะยายธรว่าเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ได้ไหม บ่รู้ยายธรน่ะพี่น้อง ถ้าเป็นหน่อไม้ส้มใหม่ๆ เฮ็ดใหม่ๆ จั่งซี้ ยายธรกินอยู่เด้ แต่ว่าอย่าหมักเกิน 1 เดือน ถ้าหมักเกิน 1 เดือนนี่แพ้ท้องยายธรเลยพี่น้อง บ่ถืกธาตุปานใด คันเฮ็ดใหม่ๆ จั่งซี้ประมาณอาทิตย์กว่าๆ จั่งซี้ กินโลดไม่เป็นอะไร ปฏิสัมพันธ์ คันหมักดองไปนานๆ นี่ มันเกี่ยวกับอันนี้ มดลูกยายธรแพ้กันแฮงเลยพี่น้องนี่ หน่อไม้นี่นะ กินถืกยาม กินบ่ถืกยามก็โอ้ย บ่ธรรมดา เป็นนำคนเด้อ แต่ว่าทั้งเหง้ายายธรเพิ่นกินว่าซั่น เป็นหน่อไม้ดองเป็นปีเพิ่นก็บ่เป็นหยัง ว่าเจ้าของว่าซั่น โอ้ย สะดอก ก็เลือกกินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มีแต่หน่อขาวๆ อุบอวบเลยพี่น้องเนี่ย ก็มายำตัวมันสิยากบ่เนาะ เอาไปล้างก่อนเด้อพี่น้อง ยายธรเอาไปล้างแล้ว เอาไปล้างแล้ว ยายธรก็จะมายำ ตอนน้อย ตอนใหญ่ ตอนแหลบก็แล้วแต่เธอเลย อันนั้นนะ สับลงไปจังซี่ค่ะพี่น้อง สับไปสับมาก็สิแล้วค่ะพี่น้อง ยายธรก็สิเฮ็ดตอนใหญ่แหน่จักหน่อยดอก มันจังแล้วไว <laughs> แกงก็แซ่บเด้นี่ แกงใส่ไก่บ้านก็แซ่บเด้พี่น้อง หน่อไม้ส้ม ซุป แต่ว่าทางนี้นิยมกินซุปเด้ บ้านยายธรพี่น้อง นิยมกินซุป หลังจากนั้นก็เอาเกลือมาใส่ กะประมาณเอาเลย แต่ว่าอย่าให้เค็มก็พอพี่น้อง เฮาบ่ต้องคั้นหลายเด้อ เฮาก็แค่เกลือแล้วก็ส่งแหม ส่งมือเบาๆ ให้มันเข้าเกียร์นะแม่พี่น้อง นี่ ค่อยเคี่ยงไปเคี่ยงมาให้เฮาใส่เกลือนั่น เฮาก็ เอาล่ะ เฮาก็เอามือแตะเบิ่ง เอานิ้วเฮามาแตะใส่ลิ้นเบิ่ง เค็มนอจางนอ เฮาก็สิรู้ดอกว่าเอาแบบพอดีนะ เพราะว่าเฮาสิได้เอาน้ำใส่นำเด้พี่น้องนี่นะ ยายธรก็สิยอง มันก็สิเริ่มอ่อนเด้พี่น้องนี่ อย่ายองแฮง เฮ็ดพอเกลือมันเข้ากันพอดี นี่ หลังจากหั่นก็เอาน้ำมาใส่พี่น้องนี่ น้ำเปล่าๆ มาเทใส่นะคะ แล้วเราก็คน คนให้อันนี้มันหั่น นี่ คนเรียบร้อยแบบนี้เนี่ย โอ้ อ่อนดีเด้พี่น้องนี่ แล้วเฮาก็แช่น้ำหึมไว้ อีสานเพิ่นเอิ้นว่าแช่น้ำหึม ยายธรแช่บ่โดนเด้อพี่น้อง ยายธรก็สิแช่อยู่ประมาณ 2 ถึง 3 ชั่วโมง แล้วก็มาเทน้ำหึมมันออก นี่ เทน้ำหึมมันสิหึนหม่องนี้แล้วพี่น้อง เทออกให้หมดเลย หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาเกลือมาใส่จักหน่อย เทออกให้หมดเลยพี่น้อง แล้วจากนั้นเราก็เอาเกลือมาใส่จักหน่อย รอบนี้ใส่บ่หลายเด้ เพราะว่าบางหันเฮาเทน้ำเกลือออกเนาะ คนๆๆ แล้วก็ซิมเบิ่งพี่น้อง มันนัวได้การบ่จังซี้นะ นัวได้หน่อยนึง เฮาก็เอามาใส่กระปุก แล้วก็ใส่น้ำ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อย ส่วนกระปุกน้อยๆ นี่ยายธรสิเฮ็ดกินเร็วพี่น้อง ถ้าอยากได้กินเร็วก็คือเอาน้ำซาวข้าวมาใส่เด้อ บ่เกิน 2 มื้อได้กิน หรือว่าบางเทื่อมื้อหนึ่งตื่นขึ้นมาก็แกงกินได้เลยค่ะพี่น้อง มันสิส้มไว แต่ว่ามันสิเสียไว คันอยากกินไวใส่น้ำมวก คันบ่ใส่ก็นี่ อันนี้ก็ไว้กินนานกระปุกนี้อีกประมาณ 2-3 มื้อก็กินได้แล้วค่ะพี่น้อง นี่สูตรเฮ็ดหน่อไม้ส้มของยายธรค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นัวๆ ส้มๆ